ค่ะ แพตกปลาน้าอู๊ดอ่างลำเชียงไกร ตอนบนอำเภอด่านขุนทดนะคะ โอ้โห ช่วงนี้ปลากินจัดวัดกระจายมากค่ะ เอาเบ็ดมาเก้าคันนะคะ เหลือสองคันนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ก็มีนานาเข้ามาตกปลาแพทั้งแพทั้งหน้าดินนะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูผลงานของเราวันนี้ค่ะ
โอ้ไม่เป็นไร เดี๋ยวมาถ่ายรูปคู่กันเฉยๆ
มาดูนี่นี่ เออมามามาค่ะ ช่วยกันดึงช่วยกันดึงขึ้นค่ะได้ไหม
ได้
นี่นี่
โอ้ยมันไม่ได้หนัก
นี่
เฮ้ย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 
หนักนะหนักนะอ่า
เฮ้ย
ดูดู
เอาเดี๋ยวสูด
ไปไหนล่ะ
เออ
โอ้ ดูดู ได้เยอะอยู่นะ อ่ะ
อ้าว
โอ้โหยี่สิบหรือเปล่า
มีไซโบด้วยอ่ะดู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 เนี่ย
เอาได้ได้
นี่
ไหนโบ้ไปไหนวะไอ้โบ้ออกมาโชว์กล้องหน่อยโบ้เอ้ย
อ่ะโบมาโชว์หน่อย
อุ๊ยขอโทษ
โลโลกว่านะ
โลกว่า
อ้าว
โลครึ่งนะหนูว่านั่นน่ะเออโอ้โหไปค่ะโอ้โหสุดยอดค่ะ
แน่แน่แน่พอเล่นกล้องเลยโดดเลยนะมึง
เอาค่ะป้ามาถ่ายรูปกันค่ะ สวยงามค่ะแพนาอุดค่ะ
ไปทางไหน
โอ้ มาดูผลงานเจนกลำตะคองนะคะโอ้เป็นไงบ้าง โอ้ ไอ
ช่วยยกตัวน้ำ
อืมต้นน้ำช่วยยกด้วยโอ้โห บอกว่ามาเอาปลาตะเพียนนะเนี่ยแต่ได้แต่ปลานิล นะโอ้ยสายปลาทอด สวยๆทั้งนั้นเลยค่ะแล้วมีอีกกระชังใช่ไหมคะหรือว่าไง
เอาไว้ถ้าแกไม่เอาไปไม่เอาไปนะ
อ๋อ เยอะมากเลยค่ะ โอ้โห
นี่ยกกระชังนี่ให้แกดูตั้งแต่แรกไป
อ้าวอีกกระชังนึงค่ะโอ
ไม่เอาอ่ะ
้
ไม่เอาไม่เอา
กระชังเสริม
เอาวะถ่ายรูปถ่ายรูปให้เจนก
อ่า
ไม่ได้หายครับให้ดูเฉยๆครับ
เยอะมากค่ะ
นี่คนตก
เนี่ย โอ้โหผลงานเจนกลำตะคองของเรา สุดยอดค่ะ
อ้าวใครตกเอาไปนี้ โหมันน้อยไว้แก
อันนี้เป็นหมายหน้าดินของของแพนาอุดนะคะโอ้โหเยอะแยะเลยค่ะ
เจ้าตะเพียน เป็นจะให้ โอ
อ่าส่งงานของหมวดสมัยนะคะแพตกปลานะอุดโอ
้
สุดเจนกไม่ได้
้ โอ้โห
เอาไปเล่นเขาเออเดือนหนึ่ง
สู้เจนกไม่ได้โอ้ยพอๆกันแหละมีแต่ตัวใหญ่ๆเลย
เจนกในปลานิลเยอะ
โอ้โหสวยงามสวยงามค่ะ
คนจะมาเอาปลาตะเพียนไม่ได้
อืมคนจะมาเอาปลาตะเพียนก็ได้ปลานิลใช่ไหม ส่วนคนจะมาเอาปลานิลเนี่ยได้ปลาตะเพียน โอ้โหสวยงามค่ะมีแต่ตัวสวยๆเลยนะคะ สุดยอดค่ะ นี่ค่ะ ผลงานของเรา นี่มีปลานิลไซส์โลครึ่งนะคะ โอ้โห ไม่แน่ใจในน้ำหนักเหมือนกันตัวใหญ่มากค่ะ ตัวใหญ่มากเลยนะคะ แล้วก็จะมีตัวโลอยู่ ค่ะ อยู่ทับๆกันแถวๆนี้แหละค่ะ อือหือ นี่ค่ะ ปลานิล ปลานิลล้วน ปลาตะเพียนด้วยนะคะ โอเคค่ะ เดี๋ยวกลับบ้านหยกจะชั่งให้ดูค่ะว่าตัวนี้มันหนักเท่าไหร่นะคะ อ่า แพน้าอู้ด อ่างเก็บน้ำลำเชียงไกรตอนบนค่ะ อำเภอด่านขุนทดนะคะ อ่า ใครสนใจก็ติดต่อสอบถามหยกเข้ามาได้เหมือนกันค่ะ เดี๋ยวมีเบอร์โทรให้โทรสอบถามน้าอู๊ดเจ้าของแพนะคะ ไว้เจอกันทริปหน้าค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ นี่ค่ะทุกคน ปลานิลที่ หยกกับพี่มณะได้มานะคะ นี่ค่ะหยกถ่ายว่าปลานิลตัวนี้น่าจะประมาณสักโลสามนะคะ มาดูกันค่ะว่าเขาหนักเท่าไหร่นะคะ พอมาถึงบ้านก็เอามาชั่งนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ เกือบค่ะ เกือบถึงโลสามจริงๆนะคะ เหลือขีดหนึ่งนะคะ นี่ ค่ะ ประมาณโลสามค่ะ ประมาณโลสามนะคะ ตัวใหญ่มากนะคะ วันนี้ก็จะทำ อ่า เมนูไหนดีล่ะ ปลานึ่งนะคะ จะทำปลานึ่งกินแบบจุใจไปเลยค่ะ ค่ะ โอ้โห สุดยอดอลังการมากค่ะ ปลานิลโบโบ้เลยนางฟ้า อ่างลำเชียงไกรค่ะ